มันคืออะไรวะเนี่ย นี่ก็คือ Jizai Ken Kiba อุปกรณ์ในการต่อสู้ของขบวนการกิงกะแมนนั่นเองครับ
聖獣戦隊ギンガマン
ฮะ วันนี้ผมมาอยู่กับเจ้านี่ครับ Jizai Ken Kiba อุปกรณ์เสริมในการต่อสู้ของขบวนการกิงกะแมนนั่นเองครับ เป็นอุปกรณ์เสริมในการต่อสู้ของกิงกะแมนนะฮะ ในรูปแบบของดาบขนาดเล็กนะครับ รวมถึงเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นสนับมือด้วยนะฮะ เรามาดูรายละเอียดของมันกันหน่อยดีกว่านะครับ จะเห็นเลยว่าด้านหน้านั้นจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นรูที่สำหรับปล่อยกระสุนปืนออกมานะฮะ และด้านข้างนะครับก็จะเป็นแบบเหมือนเป็นลายของกิงกะแมนนะฮะ ก็จะเป็นสีแดงของกิงกะเลนั่นเองนะครับ รวมถึงด้านบนนะฮะจะเป็นเครือสายแบบนี้เลยนะฮะ แล้วเมื่อแยกออกมานะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นแบบดาบสองคมนั่นเองนะฮะ แล้วเมื่อเราหักออกมาเป็นครึ่งนะครับ ก็จะเป็นสนับมือที่เป็นเขี้ยวแบบนี้เลยนะฮะ เอาไว้ต่อสู้กับพวกโจรสลัดอวกาศนั่นเองครับ อืม และนี่ก็คืออุปกรณ์ในการต่อสู้นะฮะ ของขบวนการเซจูเซนไตกิงกะแมน หรือขบวนการคอสมิกกิงกะแมนนั่นเองครับ ถ้าเกิดคุณชอบคลิปนี้แล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Sho-on Review ด้วยนะฮะ เพราะว่าคลิปนี้มัน มันมีแค่นี้แหละครับ ถ้าเกิดมีเวลาว่างก็ไปพูดคุยกันสนุกสนานหรือถามข้อข้องใจต่างๆเกี่ยวกับของเล่นหรือเรื่องฮีโร่และเรื่องต่างๆกันได้ที่ Fanpage Sho-onTv นะฮะ และถ้าเกิดยังมีเวลาว่างเหลืออยู่อีกนิดนึงแล้วแล้วก็สามารถดูคลิปอื่นๆของทางช่อง Sho-onTv ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องบอกว่า สวัสดีครับ